อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่กลับมาจากเรียนเป็นราษฎรธรรมดามาทำงานปั๊บเนี่ยคุณจะเจอ
ครับ
glass ceiling ที่ไม่สามารถโตไปมากกว่านี้ได้แม้แต่คนที่เรียนมาก่อนๆและไปเรียนเมืองนอกเป็นทหารอย่างฉลาดฉลาดอย่างพระยาพหลพลพยุหเสนา
อ่า
คุณก็ตันแค่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเก่งแค่ไหนก็ไปไหนไม่ได้
นักเรียนทหารเยอรมัน
ใช่ครับแล้วก็ตำแหน่งที่ขึ้นพลขึ้นไปเป็นนายพลขึ้นไปก็จะเป็นพวกเจ้าทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่
อืมไม่เจ้าก็ขุนนางใหญ่
ไหนๆพี่โน้ตพูดถึง เอ่อ เจ้าคุณพหลเนี่ย พระยาพหลพลพยุหเสนาเนี่ย
ๆครับครับ
ท่านเคยกล่าวไว้ว่าก่อนยึดอำนาจเนี่ย ท่าน ท่านบอกเลยว่า เอ่อ เรื่องสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย ทำไมถึงต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ย ท่านบอกว่า
อืม
ผู้น้อยเนี่ยก็เกิดความท้อถอย
อืม
ไม่อยากแสดงความคิดเห็น ทั้งๆที่เชื่อแน่ว่าจะมีประโยชน์ต่อบ้านเมือง
อืม
และเมื่อการบริหารราชการบ้านเมืองดำเนินไปตามความเห็นของผู้ใหญ่ไม่กี่คน
อืม
ซึ่งถ้าท่านเหล่านั้นมีความคิดอย่างเก่าๆ
อืม
และแคบๆด้วยแล้ว
ครับ
ก็อาจชักนำบ้านเมืองไปสู่ความเสื่อมและความล่มจมได้
อืมภาษาสละสลวยมากเยี่ยม
นี่ ถูกไหมฮะ
จริงครับเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งอย่างที่บุญบอลเล่าเนี่ยเป็นเรื่องคำที่แกกรูมมาละแต่จริงๆมันมีเรื่องแบบประมาณว่าไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันแค่เสริมให้ฟังว่าสมมติแกเคยบอกว่าแกเข้าไปประชุมกับนายทหารพวกใหญ่ๆเนี่ยเรื่องการจะซื้อปืนใหญ่เพราะแกเป็นนายทหารปืนใหญ่เขาบอกว่าแกก็บอกว่าศึกษามาไอ้รุ่นที่คุณจะซื้อเนี่ยรุ่นที่ท่านจะซื้อเนี่ยไม่ดี
อืม เอ๊ะเหมือน จี ที หนึ่งร้อยอะไรนี่ป่ะ
โอ้ย มันคงไม่ห่วยขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่าถ้ามันไม่ห่วยขนาดนั้นแสดงว่าเราถอยหลังใช่ไหมประเทศเราเนี่ย
เออ ถูกไหมฮะ
เออก็โจ๊กกันไปนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่แกบอกว่ารุ่นนี้ไม่ดีไปซื้อรุ่นสุดท้ายนะก็ก็ไม่มีใครกล้าทัดทานสิ่งที่เจ้าพูดก็เลยแกต้องซื้อรุ่นรุ่นที่เขาเสนอมานั่นแหละกลายว่าพระยาพหลพูดไปก็เนี่ยเหมือนเหมือนคำที่คุณบอลพูดตะกี้เลย
อืม